ชุ่ม กำลังสวยๆ แตกร้าว นี่นะคะ แม่นเพิ่นไปทำเมื่อวานนี้ก่อน ปีน จะปีน จะปีนขึ้นอันนี้เลย เปิดหน้าป่าที่สองนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จ โอ้ ได้อยู่ เอาไว้ เอาไว้ เบิดหมดละ ต้องไปนั่งกวาดบ่ ปานไข่กระป๋อม น้อยโพด ก็อยู่ตัวเดียวพร้อมนะ สวยงามมาก ขาวจั๊วะ แม่นบ่นี่ ต้องมาเขี่ยบ่โบเลยเท่าใด กองไว้บ่ จะมีพอดี ขาวอ่ะ เอาใส่กี่ดาว เอาโบใส่ มักเหี่ยเด้อ มักตั๋ว มักหลอกกันนะนะ เอาโบ
ตากับไฟมาจัง
ฮะ ใส่ มันจะกลับมา จะหมดแล้วค่ะ โอ้ มา คือหมานแท้ ใช่โบ ไม่ได้นะ โบหาดูสิ ต่อไปแล้ว นี่ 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 มันน้อยพอ คานเลย คานเลย คานไปเลย
น้อยน้อย อืม มันก็เอาเพิ่มนะ เพิ่มกับเพิ่ม มาเอาหญ้าบัว
ใช่เมื่อกี้
น้อย
ใส่อีกเด้อ นะ ใส่อีก
น้อย
โอเค
เดี๋ยวเอาเห็ดก่อน เป็นกองอยู่นี่ เอาเห็ดมาว่ะ กองขึ้นๆ คานอยู่นี่ ความหอมสุดๆ นะ
นี่บะ หม่อมพนางระดาแล้วเพิ่นเอานี่เรามา
มันสำคัญว่าคนเฮามันสิอดทนขนาดไหน
อีหลี ว่าต้องไปขุดไกลเลยนี่ ขิง
จะมีความอดทนมาก
เชื่อบ่
น้อยแค่ไหน
นี่คือขิง เดี๋ยวขุดให้มันเลยจ้ะ คิดว่านะ โอ๊ย จะตายไหม นี่ โอ้ กระชาย เดี๋ยวไปขุดอยู่พุ่นหาเห็ดก่อน
ได้อยู่ไส
ใช่ หม่องพะนางบ่ อีเสียสักจัง น้อยซูนแล้วก็ต้องเอาเนาะ
น้อยๆ เนาะ แตกยังว่าจักแตกเฮ็ดหยัง
ใหญ่จังแตกเนาะ
เออ ใหญ่จังแตก ธรรมชาติมัน เจอมันแน่นอน มันกำลังสิออก เฮาอย่าไปควัดมัน บ่ต้องหามันไปมัว
เนาะ ไปตรงอื่นไป เอาไปมางอยู่ป่าอื่นไป
พักเอา
มีบ่อึดแต่คนได้ ใส่มาจักจั่น ไม่แป๊ว แกะใส่กัน
แม่หยัง
ไข่จักจั่น กระเจียว
บ่ฮอดหม่องไข่จักจั่นนะ
สงสัยได้แกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวนี่แหละมื้อนี้ บ่พอ
แกงดอกกระเจียวใส่
เห็ดเนาะ ได้หลายขนาดเลยดอกกระเจียว
เอา ขายก็ได้เงิน ขายบ่
สองเกม
ใช่ เห็ดก็พอกินอยู่ฝน
ยังหัน
กระชาย
มันกำลังออกเนาะ มันพอจะกินถึง
เห็ด
แน่ เห็ดหลาย ได้หลายอ่ะ
ปลาแก้วพุ่น เราหมานมาเนี่ย
มานยังมีแต่เฮาขี้จาน
เบิ่งเลย
เฮาไว้ให้ เฮาเอามาฝังไว้อยู่เฮือน
เด้ ไปหา
เฮาสิบ่แกงเนาะ เฮาสิเอาไว้อีกรอบหนึ่งก่อน
ข้อยก็บ่แกงนี่ ข้อยสิแกงแต่หน่อไม้
ค่ะ
ผักเอาหน่อไม้ไผ่ใหม่นี่
คนหน่อไม้
ได้หน่อไม้
ใส่เห็ดเจ้า มาเบิ่งผลงานดู แต่ละคน
อยู่สิใดหาก็บ่เห็น
อดซอนแต่นี่แหละ หอมมากเลย มันหอมกว่าอันนี้ของที่เขาเจ้าปลูกเนาะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
สะออนแต่เจ้าของย่างนี่แหละ
รู้สึกว่าเป็นคนหมานขึ้นมาทันทีถ้ามากับแม่แป๋ว ไปล่ะ
ไปเลย
จะตัวก็ไปล่ะ โอ้
น่า อยู่บนได้นะ
อันนี้ป้าที่ซองมาบ่นี่น้อยๆ เนี่ย ได้หมดทุกคน
ได้หมดทุกคน
ไหลมาหาของข่อย ข่อยบอกคืนด้วย
ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาหาเห็ดเผาะกัน เราเจอแล้วนะคะ ลูกกระตาสองตัว
ลูกกระตาสองตัว
เราก็พอมาพอนะคะ นี่เราเจออีกเป็นคู่รัก
ต่างวัย
อ้วนผอมจอมซน แล้วเราก็เจอตรงนี้เป็นรอยร้าวทุกคนใช่ไหม <gasps> ไม่ให้ลุ้นนะคะ
นี่อีกแก
ไหน
นี่ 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 นี่
อุ้ย หมานแท้ นี่นะคะ ใช่
โอ้โห อุ้ยแม่เอ้ย
นี่ มาเด้อขวัญเอ้ย
เห็นไหม
เอามาบดดินเลย
มาปลูกใหม่ นี่เด้ นั่นไง
ปู่ย่าตายาย
ครอบครัว
แรก
ต่อ อันนี้เม็ดที่
ตา บ่บอกบ่ปาก
ได้เห็ดเผาะเป็น 10
ฮะ
เอาไป
เอามาเลยนะ เราก็เป็นรูปนะ
เราจะไม่ค่อยพูดมากนิดนึง เราจะไม่พูดนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่
เอาเห็ดเผาะ
ได้ไหมคะ ใส่ บ่แม่น
มันเห็นหน่วยเห็นแตกนี่ ใหญ่ไหม ใหญ่เลยเนาะ นี่ พอได้
หนังพอใช้ได้อยู่นะ
คว
ายมันเหม็นกระดอกกระเดี้ยฮะ
คนดอก
มันบ่ออกแล้ว มันบ่ออกหมดแล้ว มันอยู่ข้างนอกหมดแล้ว
มันแห้งแล้วมันก็มี เจ้าบ่สัมภาษณ์แม่บักบอม แม่บักบอมมันบ่เอาได้ แห้งได้
บ่เอาแล้ว จะให้ข่อยนี่เคลียร์
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
จักหน่วยกี่ดอกเสียงดังหาน
ตีกันนะคะ
เม็ดเดียว เสียงดังทั่วโคก
ใกล้ข่อยนะ เสียงข่อยงูกเลย
ล่าสุด
ไปหาหน่อไม้
เดี๋ยวมาสิเปลี่ยนโปรแกรมอีกเนาะ ว้าว
เอาหน้าเฮาบ่เอา ก็คนอื่นเขาเอา
เสียดายตัวนี้เนาะ เอาได้ เอาได้บ่บ่ ได้อยู่ มาจับขึ้นมา
เพาะเสื้อ
ว้าว
คนมันสีงามเนาะ
เนาะ เห็น วันนี้น้องโบเห็นหลายกว่าอ้ายอีก ว้าว 2 เม็ด มาดูตรงนี้เร็วทุกคน ว้าว เอาเลย
ตาค้างนะคะ แบบนี้เนาะ เนื้อแน่นมากเลย
มันเหมือนแบบสิเป็นยางจังได๋บ่จักเนาะ
ใช่
มันแก่เหรอ นี่ นี่ ข้างกุกขา เออ
นี่จะพอตัวนี้เนาะ อยู่นี่ได้หลายเติบอยู่
เนาะ ได้หลายกว่าทุกที่อะ ว่าบ่
แม่น
นั่นแหละ เอาไว้ไว้ น้องเล็กนี่ โอ้ย
ตัดเล็บถิ่มมัน อันนี้ตาช้างนะคะ
แต่บ่รู้ว่าบ้านอื่นเวลาเจอเห็ดมันเสียงดังอยู่บ่ แต่บ้านอายนี่
เสียงค่อย กระซิบ
กระซิบเอา ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ตีบ
ทำไม
เดี๋ยวบ่ เคลียร์เลยนี่
โอ้โห
เอา
มันน้อย จะเอา
เอา เออเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
น้อยเนาะ ถ้าใหญ่นี่ โอ้
ตาลุกตาสวดเลย
แม่น อีก หมู่บ้านเด็กน้อย ไม่แปลไปใส่
หาหน่อไม้ สำนีไหมคนเนาะ
อืม
โอเคอยู่ได้สำนี
ลองเอาหัน มาเลยเลย มาแล้ว เสียงสวรรค์ เสียงอันมีคุณค่า โบ
ให้กิดให้เกย
จับเล่นๆ ครับ เห็นเยอะ
นี่ฟองนี้ได้เยอะ คุ้มกันเลย